สบายดีจ้าพี่น้อง ป้าโถแม่ถีบใจอะขาดเจ้าเอ้ย
นี่นะเฮ็ดโขกก็ได้
อือหือ
เฮ็ดก่อเลยเฮ็ดก่อขาว
ได้ได้ได้
ฮะ
ลายมันก็เป็นเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่
ตายแม่
ป้าอัน
เขาบ่กินสำนักค่ะ
มึงฮะแม่หากระตาด้วยแม่
ป้าลบมึงอะเฮ็ดก่อขาวนี่ เมื่อในห่มย่างบ่
อืม
ป้าไปปืดอีกปะ
อ
อันนี้แหละมัน
ก็
ื
แซ่บ
ยังเปิดบ่ได้ทั่วซ้ำ
ม ป้าอีแม่ มันแก่แล้วบ่ไอ้น่ะ
ยัง
เฮ็ดเพาะไอ้นาย
อืม
อ้าโอ้โหว่ะ
เนี่ย
อึ่งเว้ยเดียวมันยังกำลังสิห้อง
ป้าไปเปิดอีกปะเมื่อเลยไพ่จิมาขาวมาน้ำจ้ะ ไปเปิดแล้วปะ
นี่นะ
ไอ้ที่ไอ้
ป้าโถ
พี่เอ้ย
เอาอยู่ว่าหน่อไม้น่ะ
ลายอีหยังฮะ
เฮ็ดเพาะบ้านนี่สมัยใหญ่
เห็นบ่มีบ่
ไปเลยไปหักเอาหักเอา
แท้พี่น้อง
บ่เอาดอก
ฮะ
มันบ่มีไผอยากนะหน่อไม้ข่อยก็ข่อยกินบ่ได้ได้ได้หลายมื้อจึงกิน
ไปหาเห็ดเนาะ อืมนี่ดิ กูหักแต่ในนี่ได้ปะ
โอ้ยเมื่อย
ย่างว่าซะ
ย่างเมื่อไหร่
หันใจก็บ่ตีโตข่อยอยากไปเมื่อจะบ่ได้ดอกบ่ได้เดี๋ยวนี้นี่
แม่ไปอุ้มไอ้ร้อยมาเนี่ยยายเงิง
มันเมื่อยแฮงหลาย
ยายเงิง
ฮะ
ไอ้ร้อยเนี่ย
ตายฮะ
บ่เมื่อยดีหรอ จนหันใจบ่ติด
มันสิเหยียบขี้ไก่แม่
ดึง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 
โอ้ยตีนโค้งๆนะ
ดึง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  เออมากวดอีละมากวดพี่ลูกละ
ตายสมัยใหญ่ที่เฮ็ดเพาะ
คันเมื่อก็เมื่อหาผลอยู่น้องอันนั้นน้องน้องล้างแคมบ้านพุ่น
บ่ เฮ็ดเพาะบ้านนี่สมัยใหญ่แน่นี่
มาแล้วนี่ไปเปิดบ่อนมัน เอาเฮ็ดก่อนี่
เอาอึ่งสิเพิ่นดูแม่อึ้งอึ้งอึ้ง
โบยมันยางอยู่
บ่เอาเอาจับขึ้นมาซื้อมันก็ยากนะ
เอาลูกละ
ไปยังยัง
มึงเอาเบิดเลยตีบ่อนมึงหาเฮ็ด
เฮ็ดเพาะบ้านเพิ่นสมาดอกไง
เฮ็ดก่อค่ะเออเฮ็ดพอเออ
พอหนังนะ
เออ
มันยังลูกมันยัง
นี่แม่เอ้ยเลย
มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดเพาะนางที่แม่ไอ้น่ะ
เออเฮ็ดพอหนัง
เพื่อแก่แล้วใช่ไหมบีบ
เปลือกได้มันบ่ได้เปลือกบางที่เฮ็ดพอฝายนะ
นี่เลย
เฮ็ดพอหนังมันแสบกว่าเฮ็ดพอฝาย
สัมผัส
เนี่ยกะล่าง เพราะว่าแล้วกูเห็นคือมันใหญ่กระโดดกูเลย
<coughs> ห้าว่าลากปีบังดูมันแก่ปะจ๊ะ
กูว่ามันมันบ่ได้แม่นเฮ็ดเพาะอะไรนี่
มันยังจ้ะ
โอ้ยขอปีไก่แห้งแห้งใหญ่กว่านี้
อ่อนๆนะ
อุ้ย
ยังอ่อนน่ะ
อีแม่จะเอามาอ่อน
ยังอ่อนยังวะ
ตายดอกเป็นไงก็อ่อน ท้าโธ
ปีไก่นี่แห้งดอกบางใหญ่ซ้ำกับปันอีกิยังมี
อะไรติแม่
เออจะกัดยังกะหาว่ากินได้
นี่แหละเขาลัดค่ะพี่แล้วกับบอกโค้งพี่แหละลัดพี่แล้ว
พอก็ย่างรัดมานี่แหละเมื่อจะสิตายหัน
อืม
อืมสะออนเห็ดเพาะดิ
มันไม่ถามกูว่าจะเอามากินนะบอกบ่ได้กิน
เขาไปเบิดแล้วแม่ เรื่องสนามอีนางค่ะเลยค่ะ มีอยู่นุ่มมันนุ่มอีนางในปุ๊กก็มีอยู่อะ นุ่มทรงแล้วนะ อืม
เมื่อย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  สิสิย่างมาบ่ฮอด
ห่วย แถวนี้ก็สิมีเนาะเห็ด
มีตะกี้มีเบิดกกหยอกกกย่างเลยนี่เขาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเบิดอ่ะนี่ตะกี้ซ้ายนี่นี่แหละนี่ซ้ายสวนบักหำนี่
มันบ่มีกกยาง
ซ้ำสิเอาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดพอนี่มีแต่หน่วยบางใหญ่บางใหญ่
อื
เนี่ยนี่บ่มีสิ
ม
มันสิมีใช่เขาเบิกเฮ็ดสวนบ่ได้
เบิกมันก็ออกค่ะบ่ได้มันเคยออก
อืมบ่ออกนะ
ของเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
อื่นก็ได้
อยู่ทางอันนั้นหั่น กกอีหยังแหละกก
เอาเนาะพี่น้องเฮาสิมา ตอบ คำถามพี่น้องถามกันเข้ามาว่า <coughs> ไทยน่ะไรน่ะใดทางนี้นะ เฮา
ใช่น่ะ
เออไทยน่ะไรหนึ่งนะ
เขาใช้เป็นเฮกตาร์
เฮกตาร์ค่ะทั้งพี่น้องทั้งไทยเพิ่นเอิ้นไร่อะเด้ถ้าเฮาก็สิเฮกตาร์แหละแม่นบ่
อืม บ่แล้วเฮกตาร์กับไร่ก็ต่างกันนะ
บ่แล้วเฮกตาร์ก็สี่สี่ไร่เป็นเฮกตาร์หนึ่ง
เฮกตาร์มันก็ไร่กว่าไร่ เฮาเฮาเว้าไร่เฮาเว้าบ่เป็นเฮาบ่จัก
สี่ไร่เป็นเฮกตาร์หนึ่งเขาหาสี่ไร่คือหกไร่
สี่ไร่เป็นเฮกตาร์หนึ่งมันเอิ้นบ่คือกันเด้พี่
บ่จัก
บ่สี่ไร่ก็หกไร่เป็นเฮกตาร์หนึ่ง
น้อง
คันไรเป็นเงินเงินเงินกีบเฮานั่น
สี่สิบมณฑลน่ะไร่หนึ่ง
<coughs> ยกล่องโลดหันเฮกตาร์หนึ่งสามล้านห้า เขายกล่องโลด
เฮกตาร์หนึ่งนะก็
อืม
สี่ไร่
สี่ไร่คือหกไร่
สี่ไร่หรือหกไร่วะขออนุญาตเด้อพี่น้องบ่
บ่จัก
ตามพี่น้องโลด
บ่จักเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเอิ้นบ่คือกันนะเด้พี่น้อง
พี่น้องพี่พี่น้องรู้จักก็ตอบแน่บ่จักคือกันได้ยินคำว่าไรกับบ่จักว่าไรมันเป็นได้ไดเฮกตาร์เฮกตาร์นี่จักอยู่เฮกตาร์
แม่น บ้านจุภาพเอิ้นแต่เฮกตาร์เด้พี่น้อง
ไร่หนึ่งก็สี่สิบมณฑลบ่
ไร่หนึ่ง
อืม
ไร่หนึ่งสี่
เฮกตาร์หนึ่งมันก็ร้อย
สี่สิบ ไร่หนึ่งน่ะสี่สิบสี่สิบเมตรบ่จังซี่บ่แม่
เอ้ย
สี่สิบเมตรมณฑลบ่พี่น้อง
ฮัลโหล
เพราะว่า เฮกตาร์หนึ่งอะได้เกาะทางจุภาพนะ
ไม่ร้อยเมตรบ่คือพันเมตรนี่ค่ะ
ฮะ
เฮกตาร์หนึ่งเอ้า
ไปจังไหนก็
เฮกตาร์กับเมตร กับอันกับไร่บ่แม่นเอิ้นบ่คือกันพี่น้องตั้งมันบ่คือกันเลยพี่น้อง
เอิ้นบ่คือกัน
เออ
โอ้ยมันหลายไหลหลายไหลเป็นเฮกตาร์หนึ่งกระทำเนี่ย
ทางสุภาพผัด
ถามถามพี่น้องเบิ่งว่าอั่น
น้องเขาจะ
ไร่หนึ่งนี่คันคือบ้านเฮาเว้านี่
จักเฮกตาร์
อืม
ว่าไร่ไร่ไร่หนึ่งนี่
เป็นเฮก
บ่ถึงเฮกตาร์ได จักเฮกตาร์จังสิอันจักมันจักจักไร่มันจังสิว่าเป็นเฮกตาร์หนึ่งหันก็บ่จักคือกัน
ไร่หนึ่ง
บ้านเฮานี่เอิ้นไร่ร้อยคูณร้อย
เฮาก็บ่จักคือกัน อืม
เฮกตาร์หนึ่งบ้านเฮาเอิ้นหัน
อืม
ร้อยคูณร้อย
เออ
ร้อยคูณร้อยก็เป็นเฮกตาร์
ร้อยคูณร้อยนี่เป็นเงินกีบนี่สามล้านห้าบ่
อืม
ยกล่อง
อืมยกล่องโลด
ยกล่องโลดสามล้านห้าถ้าเป็นเงินบาทกา
ประมาณสี่
สอง สองพันสามสามพัน
อือ
บ่พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ก็หกแสนสองพันก็ล้านสอง
พันหนึ่งหกแสนห้าอะไล่ไล่บอนเงินมันอยู่ซะ บ่ไล่ขวมไล่เกินไล่บอนเงินมันอยู่ พันหนึ่งหกแสนห้า
อืม วันนี้พันหนึ่งหกแสนหาเฮกตาร์หนึ่งสามล้านหา พันหนึ่งสองพัน พันหนึ่ง
สองพัน
สองพันต่อล้านสอง
สองพันกะล้านสองแสน
สี่พันกับสองล้านสี่
โหโอ้ยหกแสนหาสองพันกะล้านสามแสน สองพันกะล้านสามแสน
มันก็ถือมันก็ถือหาพันหกพันบ่
หาหกพันนี่แหละพี่น้องโอ้ไหลเงินกีบนี่ไหลยากไหลซ่าเหลือเกิน มันต้องบวกลดคูณหารเนี่ย
อืม
<laughs> มุเบอร์เบิ้ง สามล้านหา
โอ้ย
สามล้านหาพี่น้องตกอยู่เป็นเงินบาทตกอยู่หาพันสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง
อืม
ไหลเงินใน
อืม
ในในตอนนี้
อืม
หาพันสี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง
ขันเงินลงก็เฮง
ต่อเฮกตาร์
ขันเงินลงเฮงหน่อยกว่านี้
ต่อเฮกตาร์หนึ่งพี่น้อง <coughs> เฮกตาร์หนึ่งสามล้านหาแสนหาพันกว่าบาทพี่น้อง หาพันสี่หาพันหาอะอะไรอะไรเอาหาพันหาซะ
มันถือคือมัน มันถือคือมันพรว่าสิถามพี่น้องลูก
ถามพี่น้องเบิ่งว่ามันถือบ่หรือว่า
คือมันพรโพด
มันจังใด ถือก็พรมันก็เดียวกัน
โอ้ยมาปิ่นเบิดอีหยังกับปิ่นปิ่น
ไทยสำหมู่หะละพี่น้องเอ้ย
หมู่ไทยหมู่กับไทยสำนัน
แม่นก็น่าไปไทยเรือนหมู่ก็จะมีไปไทยน้ำเฮา
อืม
ก็ไทยสำหมู่สำกองพี่น้อง เฮกตาร์หนึ่งแต่ว่าเป็นไหลนี่บ่ฮู้เด้อพี่น้องไปประกอบจากการไหลเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ไหลเฮา อืมไหลเฮาบ่บ่จักเฮาบ่เคยเฮ็ด
เฮามีแต่เอาเป็นเฮกตาร์พี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ็ดหยังเกาะอีลอยน่ะ
มันปิ่นอย่างนี้
ดื้อแท้ๆเนาะ ไปอยู่แซงหากับใครกูอยู่บ้าน ใครกูอยู่บ้าน
อืม
อืม
ใช่กว่าอยู่
ใครกูอยู่บ้าน สัญญาณกับพอได้ลงคลิปอยู่นี่
อืม
คันชวนไก่ท่านนี่พ่ออยากออกมานอนอยู่ชวนอยู่บนมือบนเว้นคันว่าทางดิบทางดีออกมานะ
เจ้าหน่อยนางเอาไปถิง
อยู่ดีก็ท่านมีเที่ยงนะเฮ็ดเที่ยงให้มันดีกว่านี้
ออกมานั่งมานอนอยู่นี่
เปียกเบิดก็มาอยู่พี่ นี่ถ้าฝนตกก็เปียกเบิดเลยนี่
มันก็เป็น
เอาหมกเขาเมื่อนะหมกนี่
มันก็เป็นตาอย่างตาส้มกว่าเก่า
หืม
แม่จะเบิ่งดูไปแบกกระแจขึ้นนะบ่
นี่ มันหนักได้ฮะ มึงอีนางเอาไปถิงถึงที่เด้อ
มาดูผู้อีแม่เอ้ยเอาไปหมุนปากตัวเอง จะมาดื้อแท้บ่ผู้เอาใส่ปากตัวเองไปแล้วผู้ คือสาวซุยเบ้าอะไรพี่น้องตอนนี้เอาเป็นเฮกตาร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปประกอบสกันเอามันเป็นไหลกันเลย
หาพันสี่ร้อยบาท
อืมหาพันสี่ป้ายแม่บ่แม่นสี่ตูบได้ ยังมีสี่ไปปลาย
มาเลยแม่
เฮากะไหลไว้เผื่อเงินขึ้นเงินลงกัน หาพันหาร้อยบาทนั่นล่ะพี่น้อง เฮกตาร์หนึ่งกันเลย
อยู่ปุ่นเนี้ยร้านอะไรเนาะ แม่นไรแม่จักขั้น
เมื่อแน่มันนี่บ่ทันปลูกนี่พี่น้องขึ้นแล้วเบิดเลย
อืมคุ้ยเหตุล่มมันเน่ามันนอน
เฮ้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 เฮ
ว่ายังแต่มึงขั้นขี่เบิดแต่กูก็ยังขั้น
้ กินน้ำบ่ลูก
ได้ได้หลายแล้วปลูกก็ได้โลด
พาดูไปเข้าสวนมัน
กวางหากวางใช้ได้
ไปแล้วพี่น้อง ตามมี แม่ อีจิไปใส่
สิจ้า
ไปหาเหรอแม่
โอ้พูนช่วยพูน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  แม่พูนมายินเขามองลำมันตัวนี้พี่ทั้งกลางพูนพูนแน่แน่มันยางดีเว้นแล้ว เว้นแล้วดีแล้ว ปวดแค่กระลิงกระลิงอยู่มองลำมัน
เห็นมันติแม่ หึ ฮะใส่
ไปตามก่อนมันมันจะไปทางไหน
โอ้ยมันแล่นได้อีแม่มันแล่นได้ มันแล่นปุ๊บเด้อ
จ้า จ้า โอ้ย
หายกับหมูมานำเลยค่ะ
ไปเมื่อลูกละ โอ้ยนั่นนั่นไปลูกละเมื่อ ไปเมื่อ ห่วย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 คือปลาร้าแท้น่ะ ฮะ นั่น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 ปลาร้าลูกละ
งามแต่เนาะมันล่ำมันนี่มันป่งขึ้นมานี่
ยืนนี่แหละ พันข้อเด้ นี่นั่งนี่
น่ะเนาะแหนงหน่อไม้พ้นตกแห้งนี่ซ้ำสิเกิดได้แท้นี่ค่ะ
พูดพูดตัวปูไม่จังหลาย
อันนี้ดิแม่
อืมโอเคเหรอ
อืมแม่ แม่ สักลากอยู่แม่ ถั่วกอเลย
หมวดตักที่
นี่นะนี่โอ้ยจะอ่อนเด้
อืม
จำเสียงหนูเสียงกาว่าไปเลยเลย
อืม ทำสิย่าง ย่างไปเลย
อืมหายไป
สีจะน้ำเนื้อตัวตัวไอ้ตัว
<coughs> ฮะ
โอ้
สีจะน้ำเนื้อตัวตัวแต่ไม่เตมันก็
ถ้าจะชี้เห็นสักหน่อย
ยาย เงิง พวน มาเห็นยานางมาตื่นยานางอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะมันสั้นมันหน่อมันก็มี
โอ้ ม่วนอันนี้
โอ้ยมันสะออนยานางพี่น้องในบ้านเฮาบ่มียานาง
โอ้ยจะไปเบิ่งเฮ็ดขาวเลย
อยู่ซ้ายอีกเลย
อยู่ในหันแล้วในหัน
ไปใต้สิออกเบิดแต่เจ้าสีไปทางไหนกันเลย
มีแห้งก่อนจะสิย่างไปเบิ่งเมื่อยหลาย
มาเด้อมาเด้อ
คือสิหันใจบ่ติดย่างมาเบิดย่างมาซื่อๆ
เดี๋ยวสมมติตาตึง
ไม่กินน่ะบ่ค่อยอยากกินน่ะอืม
ไม่กบย่างบ่นางอันนี้กบหยัง
ที่ไส เออกกย่างแยง
กบย่างอีหยัง
บ่กกบากลง
ดึงไปแล้ว งูเห่างูสามา
มันคือสิม่วนมันเนาะ
อืม
มาฮะนี่นั่นสิมาพูดยานางบ่
โอ้หมวนมันนั่นก็ย่างไปเลย
เนี่ย มักบัวเพื่อมแตกถึง
หล่มผุบหล่มภาพ
อุ้ยบ่ได้เอาไว้ดอกขุดถิ่มเบิดไถถิ่มเบิด
ปลูกเบิดใส่เบิดแล้วเนาะแถวนี้กัน
อืม
<laughs> โอ้ยค่ายไปเลยลูกเอ้ย หายไปแล้วค่ายเลย
บ่ขายดอกบ่มีหญ้าขาย
เชียงน้ำต้นอะอยากไปนอนลอยอยู่เด้
อืม
คือสิเด่นดง
เก๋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  เก๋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  ขัวจีหล่อบ่นี่ นี่คือขัวจีหล่อ
ๆหนังเศร้าตามห่มไผ่ห่มไม้ไปพี่น้องเอ้ย ป้าผู้มุ้ยแพ้เขามาดอกเนาะโทรศัพท์กับกองกันอยู่เที่ยงผู้
อืมมาดอก
ไปสิ
บรรยากาศดีอะลีพี่น้องเอ้ย อยู่ไห่อยู่สวน